นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพา รายงานการจ่ายเงิน สองพัน แบบออโต้นะครับ ก่อนอื่นต้องเข้า Google Chrome นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บจ่ายเงิน ตอนนี้ผม ล็อกอิน แต่ก็ยัง ยังเข้าไม่ได้นะครับ ทีนี้เราไปทำตัวนี้รอก่อนดีกว่านะครับ ระหว่างรอเข้าเว็บรายงานนะครับ ไปที่มุมบนนะครับ เดี๋ยวนะผมซูมหน้าจอแป๊บหนึ่งครับไปที่สามจุดด้านบนนะครับ ของ Google Chrome นะครับ คลิกนะฮะ แล้วก็ไปที่ More Tool More Tool เสร็จมาที่ Extension ครับ พอมาที่ Extension นะครับ ตรงมุมด้านบนซ้ายนะครับ ด้านบนซ้าย คลิกไปที่ Open Chrome Web Store ครับ Open Chrome Web Store ให้พิมพ์ว่าค้นหา extension ที่ชื่อ Auto Fill ครับ คลิกที่ Auto Fill แล้วก็ Add to Chrome ครับ แล้วก็ Add extension อ่าโอเค เราก็จะได้ extension มาแล้ว แล้วก็ปักหมุดไว้เลยนะครับ ปักหมุดไว้จะเป็นรูปสายฟ้านะครับ โอเค ผมก็จะมาตัวบันทึกการจ่ายเงินนักเรียนนะครับ ตอนนี้ที่ยังไม่ได้รับเงินมีจริงๆแล้วมีแค่ห้าแต่จะเหลือสองคนที่ผมทำไว้สำหรับเป็นวิดีโอตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับโหรอนานมากครับ ทีนี้เรามาที่ Auto Fill ก่อนดีกว่านะครับ ที่ Auto Fill มีอะไรบ้างนะครับ เราก็ไปที่ Option ของ Auto Fill นะครับ Auto Fill มันก็จะถามว่าประเภทของ Fill คืออะไร ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้ เมื่อเมื่อตอนที่เราจะกรอก รอรอรอเข้าไปที่หน้า หน้ากรอกออโต้ก่อนนะครับ รอก่อน ว่าจะทำเมื่อคืนเมื่อคืนนี้หลับนะครับ ก็เลยมาทำตอนเช้า คนเข้าเยอะเว็บก็จะเป็นหน่วงๆประมาณนี้ครับ โอเคมาแล้ว ก่อนก่อนอื่นเราก็ไปที่ ระดับชั้นนะครับ ระดับชั้นในระดับชั้นหนึ่งก่อนแล้วกัน ผมเลือกเอาห้องสองแล้วกัน ก็รอ เอ้าระหว่างรอมัน เราไปเตรียมข้อมูลไว้ก่อนดีกว่า ข้อมูลที่จะต้องเตรียมก็คือ รายชื่อเอ่อเลขประจำตัวนักเรียนนะครับเลขประชาชนนักเรียน นะครับเลขประชาชนนักเรียนที่เราได้จาก ดี เอ็ม ซี หรือหรือเลขสิบสามหลักที่ ที่เราแจ้งไปนั่นแหละนะครับ เอามาจาก ดี เอ็ม ซี ดีกว่าง่ายดีนะครับ เลขประชาชนนะครับประจำตัวประชาชนนักเรียนเนี่ยนะครับ ให้เรา copy ไว้สองชุดนะครับ copy สองชุดนะครับ ชุดที่สองนี้นะครับ ชุดที่สองนี้ก็ ให้เอามาต่อท้ายของชุดที่หนึ่งครับ ลบทิ้งไป เมื่อเราได้สองชุดนะเอามาเรียงต่อกันแล้วนะครับ เรียงต่อกันแล้วเราก็จะมา สั่งเรียงนะครับ เราก็มาสั่งเรียง เลขประชาชนนะครับ หรือ A ถึง Z หรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับ โอเคปึ๊บ เราก็จะได้เลขประชาชนเหมือนกันสองชุดนะครับสองชุด เดี๋ยวเราจะมาเขียน คำสั่ง แป๊บหนึ่งพอดีผมก็จำคำสั่งมันไม่ค่อยได้ต้องมาเอาจากตัวนี้ก่อน เราก็จะได้ รอเลขบัตรนี้ก่อน เว็บไซต์ยังไม่มาเลย แป๊บหนึ่งว่าลองดูว่ามันจะรันไหม นะ เรารอนะครับเราจะ generate field นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามันเข้าไหม อ๋อ อันนี้ไม่เอา ไม่ใช่ field ตัวนี้เราไม่เอา โอเค รอนะครับ ขอบอกกันว่าถ้าเป็นโรงเรียนเล็กนะครับ นั่งติ๊กเอาเถอะครับ ถ้าเป็นโรงเรียนเล็กนะครับ แต่ถ้าโรงเรียนใหญ่นักเรียนหลายร้อยคน ไปถึงหลักพันนะครับ โอเค เมื่อมาตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือวิธีง่ายๆ เราไม่ต้องมาคลิกตรงสถานะจ่ายเงิน เรามาคลิกที่ประเภทจ่ายเงินเลย จ่ายเงินสดนะครับ เมื่อจ่ายเงินสดปุ๊บ ทีนี้ให้เรามาตรงที่ Auto Fill นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ Auto Fill เรามาสร้าง field ใหม่ขึ้นนะครับ ไปที่ New ก็อาจจะตั้งชื่อว่า Autobot ก็ได้ครับ ก็โอเค แล้วก็กด generate นะครับ Auto Fill Rule นะครับ ก็จะขึ้นดัน ทีนี้เราก็ไปตรง เดี๋ยวเซฟตัวนี้ก่อนนะครับ เราก็ไปที่ Auto Fill ที่ Option นะฮะ ที่ Option เราก็มาที่ Autobot นะ Autobot จะสังเกตว่ามันจะขึ้น อ่า Pay Status กับ Pay Type ตัวนี้นะครับ ขึ้นมาแค่สี่บรรทัด แต่สี่บรรทัดนี้คือสองคน สองคนที่ผมติ๊ก สองคนแรกที่ผมติ๊กเพื่อจะเอา เพื่อจะเอาคำสั่งมันมาใช้นะครับ ผมก็ไปที่ import export นะครับ ผมก็มาที่คำสั่ง export ครับ เราก็จะได้โค้ดนี้มาแล้ว เราก็จะได้โค้ดต้นแบบมา แล้วก็ copy นะครับ คลิกขวา copy เมื่อเราได้คลิกขวา copy ตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็มาที่ตัว Notepad นะครับ มาเปิด Notepad แล้วก็วาง วางที่ Notepad จะสังเกตว่ามีตัวหนึ่งที่เราไม่ต้องได้ใช้นะก็คือ สองตัวแรกเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับผมก็กด delete ไป นะครับ เดี๋ยวนะอันนี้ ตั้งเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วกันโอเค นะครับ เมื่อเสร็จตรงนี้นะครับให้ไปที่ไฟล์ save as นะครับ save as ให้ save เป็น ให้เลือกประเภทไฟล์เป็น all นะครับผมเซฟไป desktop แล้วกัน ตั้งชื่อว่า สองพัน นะครับ dot นะครับอย่าลืมนะครับต้องเป็น dot csv ครับ dot csv แล้วก็โอเคไป ครับ ทีนี้เราก็ มาที่ ไฟล์ desktop ไปที่ desktop ไฟล์ สองพัน เราก็มาเปิดนะ อ่าเปิดไฟล์ สองพัน ตัวนี้นะครับ อ่าเราจะได้ คำสั่งนี้มานะครับ อ่าผมก็ copy สองคำสั่งนี้อ่า โอเค copy สองคำสั่งนี้นะครับ มาที่ Student School ผมก็มาวาง มาวาง ทีนี้ ก็ต้องมาเปลี่ยนนะครับมาเปลี่ยนคำสั่งข้างหน้าเอาตัวแรกก่อนตัว pay status นี้ก่อนนะครับ ก็มาคลิก ใส่เครื่องหมายเท่ากับข้างบนนะ เท่ากับอะไรเลขประชาชนตัวนี้เราจะไม่เอานะ เท่ากับ อ่า เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเท่ากับ แล้วก็ ฟันหนู มาจนถึง ก่อนหน้าเลขประชาชนแล้วก็ใส่ฟันหนู ใส่เครื่องหมายแอนนะครับใส่เครื่องหมายแอน แล้วใส่ฟันหนู ครับ ตรงเลขสิบสามหลักนี่ก็ลบทิ้ง นะครับ เป็น A เราก็มาคลิกเอาที่ช่อง เอ สอง ก็คือเลข ครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ฟันหนู แอน อ่า อ๋อ and and ช่อง เอ สอง นะครับอ๋อ and เอ สอง แล้วก็ and ฟันหนูตัวหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นฟันหนู enter เราก็จะได้แบบนี้นะฮะ Pay type ก็เหมือนกันนะครับ Pay type ก็เหมือนกันอ่ะผมลากมาเลย ผมลากมาแล้วก็เปลี่ยนจาก status เป็น type นะครับเป็นชนิด T A P E ได้ไหมเนี่ย นะแป๊บหนึ่งอ่ะ อ่ะ เอานี้ก็ได้อ่ะเพื่อป้องกันการผิดพลาดเท่ากับ ฟันหนู ฟันหนู and ตัวเลขนี้ทิ้งไป เอ สาม and ฟันหนู ก็ฟันหนูสุดท้าย enter ปึ๊บ โอเคเมื่อเราได้ สองตัวนี้แล้วนะครับให้เราคลุมดำทั้งสองบรรทัด นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงมุมขวาล่างนะครับปึ๊บ โอเค เราก็จะได้โค้ดแล้วเรียบร้อยนะครับ เราได้โค้ดนี้มาแล้วนะครับ จนถึงบรรทัดสุดท้ายนั่นแหละครับ ก็จะได้คู่มาโค้ด Pay Status กับโค้ด Type เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรากลับมาดูที่ ตัวโค้ด สองพัน ของเรา แนะนำว่าให้ให้ให้ Copy ให้ Copy คำสั่งนี้ไว้ก่อน Copy มาไว้ที่ แท็บใหม่ก็ได้นะตัวนี้นะครับ Copy ไว้แล้วก็มาที่แท็บ สองพัน นะครับ เราก็ไปไป Copy ตัวนี้นะ ไป Copy โค้ดนี้นะครับ จริงๆแล้วเมื่อกี้ถ้าผมไม่คลิกผมก็ Copy ต่อไปได้เลยแต่เพื่อให้เห็นภาพนะ แล้วก็ไป Copy โค้ดตัวนี้ มา Ctrl C ครับ Copy โอเคมาที่เงิน สองพัน มาที่ไฟล์ สองพัน คลิกที่บรรทัดที่ Rule ไอ ดี อาร์ หนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะคลิกขวา Paste Special Value อ่า ถ้าเป็นภาษาไทยก็วางเฉพาะค่านะครับ วางค่าลงไปก็โอเค ปึ๊บ มันก็จะไหลไป ตัวนี้นะครับ บรรทัดที่ เอ่อ อาร์ สาม อาร์ สี่ แล้วก็คลุมสองบรรทัดนี้ แล้วก็ลาก แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ปึ๊บ เอาไม่ไป โทษที โอเค ถ้ามันไม่ไปก็ดึงเลยครับ ดึงจนถึงบรรทัดสุดท้าย ปึ๊บ นะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปข้างบน ดับเบิลคลิก ปึ๊บ อ่ะ โอเค มันไปอันนี้ กด Control นะครับ กด Control ค้างไว้ แล้วก็ดับเบิลคลิกมุมล่างขวา อ่ะ ไม่ได้ ชิบหาย อ่ะ คลุมสองบรรทัดก็ได้ ตรงนี้ต้องเป็น ซี หนึ่ง ทั้งหมดนะครับ ผม undo ก่อน โอเค ถ้ากด Control ดับเบิลคลิกน่าจะได้นะ คลุมสองตัวแล้วกันนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกปึ๊บ โอเค ก็จะได้เหมือนกัน size size ตัวนี้นะครับ ก็ Copy size มาใส่ Copy size มาวางปึ๊บ ก็เหมือนกันก็ดับเบิลคลิกมุมล่างขวาปึ๊บมันก็จะไป ไปให้ทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้เราก็ไป Copy ตัวที่เราสร้างไว้ ตัวนี้นะครับ Control C มาวางต่อเลยครับ วาง วางเสร็จเราก็ Save As นะครับ ไปที่ Save As ไม่ Save As ก็ได้ Save เลยก็ได้ Save นะครับ กลับมาที่ Notepad ครับ กลับมาที่ Notepad ลบค่าตัวนี้ทิ้งไป แล้วก็ลากไฟล์ สองพัน นี้มาใส่ เราไม่เซฟนะ โอเค เมื่อได้ตามนี้เราก็ Ctrl A Ctrl C ไปที่ Google Chrome เรา Ctrl A คุมตัวนี้ แล้วก็ Ctrl V ทับไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด Import ครับ ก็รอมันประมวลผลข้อมูลนะครับ รอให้ระบบประมวลผลข้อมูล อันนี้นักเรียนผม พันเก้า นะครับ ก็จะได้ข้อมูล Data อยู่ สามพันเก้าร้อย field อ่า ทีนี้ก็มาที่ Form Fill โอเคมาแล้วข้อมูลเป็น checkbox ทั้งหมดเลยนะครับ checkbox ทั้งหมดเลย Autobot แล้วก็กด Save นะครับ กด Save เป็น Autobot ทีนี้เราก็ไปที่การจ่ายเงินนะครับ ถ้าเราไปปสองสมมติว่าไปปสองห้องหนึ่ง กดตรวจสอบ เมื่อไปที่หน้านี้นะครับ ตรงสถานะตัวเนี้ย มันจะขึ้นเด้งขึ้นเป็นจ่ายเงินเป็นเงินสดทั้งหมดเลยนะครับ เราก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือมาบันทึกข้อมูล ทีนี้จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับทางเซิร์ฟเวอร์ของของเอ่อของหน่วยงานที่เขาทำนะครับ ตอนนี้คนออนไลน์อยู่ พันแปด ก็ยังหน่วงๆอยู่นะครับ เว็บไซต์ยังหน่วงๆ มันก็จะขึ้นให้เป็นจ่ายเงินสดอัตโนมัติ เราก็มีหน้าที่แค่เปลี่ยนระดับชั้น เปลี่ยนห้อง เปลี่ยนระดับชั้น เปลี่ยนห้อง แล้วก็กดบันทึกนะครับ ก็แค่นี้นะครับ เมื่อเราเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็มาปิดการใช้งาน Auto Fill นะครับ อย่าลืมมาปิดด้วยนะครับ โดยไปที่เอ่อไปที่จัดการ extension นะครับ แล้วก็ปิดการใช้งานของมันนะครับ ถ้าเราทำเสร็จนะครับ จะได้ไม่เปลืองทรัพยากรเครื่องนะครับ ก็การทำระบบออโต้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ลองไปปรับใช้ดูครับ สวัสดีครับ